Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade.
รู้สินะ ว่าสู้ยังไง ชื่ออ่านว่าอะไร Katarina อาเวส สูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่อายุยังน้อย เธอใช้ชีวิตอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ก่อนที่จะได้รับไปเลี้ยงโดยชายคนหนึ่ง Katarina ต่อต้านเขามาก ทั้งมารยาทและภาษา แต่ด้วยความเมตตาของเขาก็ทำให้ Katarina ใจเย็นลงได้ อันนี้ ไม่นานพวกเขาก็สนิทกัน วันหนึ่งพ่อเลี้ยงของเธอก็หายตัวไป เธออยากจะตามหาเขามากแต่ว่าไม่มีเงิน และเธอก็ได้รู้เกี่ยวกับการแข่งศึกชิงเจ้าหมัดเหล็ก ด้วยเทคนิคที่เธอเรียนจากชายหนุ่มทำให้ Katarina หวังว่าเธอจะชนะได้และได้รางวัลไป และการแข่งขันครั้งแรกก็มาถึง โดยสนามประลองไม่ใช่ที่ไหน นอกจากด่านฟ้าของ G Corporation เมื่อ Katarina มองไปที่ศัตรูครั้งแรก กล้ามเนื้อขนาดนั้น มันต้องไม่ใช่มนุษย์แน่
Cai pra dentro, sua aberração.
มาครับ มาเลยเจ้าตัวประหลาด
One. Fight.
Gigas นะครับ นี่ครับผมเห็นคอมเมนต์มีคนบอกว่าเป็นเมอร์ดุกนะฮะ ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ ที่ผมไม่ได้รู้แบบเรื่อง lore อะไรของ Tekken ภาคนี้มาก่อนนะครับ มา โดนเข้าไปครับ เรียบร้อย
Round 2.
Round 2
Fight.
โดนครับ คือเอาเอ Katarina เนี่ย มั่วนะครับ โดนเข้าไป โอ้ แล้วเป็นตัวใหม่เปล่าไม่รู้อะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ทีเดียว มา เรียบร้อยครับ ไม่ยาก ชนะแล้ว X มาก <laughs> ดูมีรอยสักที่ตรงทองด้วยนะครับ อุ้ย โดนยิงเหรอ แล้วไอ้นี่มันจะขึ้นมายิงทำไมไม่ทราบ ฮะ โอ้ คือเล่าเรื่องมาอย่างนี้คือจะบอกว่าอันนี้เป็นพ่อของไอ้ Katarina ใช่ไหม มันเหมือนจะสื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปเราเล่นไอ้ตัวเมอร์ดุก ไม่ใช่เมอร์ดุกนะครับ ไอ้ Gigas นะครับ สับสนนะ เห็นที่เรียกเมอร์ดุกเพราะว่ามีคนเรียกเมอร์ดุกมาก่อนนะครับ หนึ่งในอาวุธทดลองของ G-Corp นี่ฮะอาวุธชีวภาพกีก้า มันถูกส่งเข้าร่วมศึกชิงเจ้าหมัดเหล็กด้วยเหตุผล2ข้อ 1. เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของอาวุธมนุษย์ 2. เพื่อก่อกวนเฮฮาชิมิชิมะ แต่ก็ตลกดีการต่อสู้ครั้งแรกถูกจัดบนสนามประลองของ G-Corp เอง Millennium Tower และข้างบนหอคอยนั้น กีก้าก็รอเหยื่อของมันอยู่ จริงๆมันยาวกว่านี้นะแต่มันก็ประมาณนี้แหละคือผมสงสัยอย่างเดียวเองทำไมมันคือเมอร์ดุกเหรอใครดูอยู่เม้นหน่อยคือผมคิดว่ามันเป็นตัวใหม่ซะอีกไม่รู้เหมือนกันนะครับมา เรามาใช้มันอัด Katarina กันดีกว่า โดน ตัวใหญ่นะครับต่อยแรง กระทืบ นี่ โดนเข้าไป โดนเข้าไป โดนเข้าไปไม่เป็นไรละ มันกันได้แล้วครับ เรียบร้อย
Round 2.
ลองอะไรใหม่ๆอ้าว <laughs> นึกว่ามันจะ แม่งวิ่งใส่ครับตลกมากอ่ะเนี่ยดูดิ โดนเขาต่อยเลย เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้ครับ โดนเข้าไป โดน มา ดีนะครับคอมมันกันไอ้นี่ไม่ค่อยได้เล่นกับคนนะครับกดไม่ค่อยได้หรอกแบบนี้ โดน ทีเดียว ชนะครับนึกว่าจะแพ้ เลือดเหลือนิดเดียว
Que que é isso?
แค่ อะไร อะไรนะ โอ้
Volta aqui!
เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน พังซะแล้ว โอเคครับ น่าจะหมดแล้วถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับนี้ไปแล้วสวัสดีครับ